โอ้โห <laughs> ดอกแรกแหกมาน พี่น้องจ้า โอ้ยดอกแรกแหกมาน
Jutka.
เก็บเห็ดหน้าหนาว อ้อมผม ดอกแรกแหกมาน อะดมดมดม ดมขอไปหา อ้อม
Oh.
อันนี้เห็ดเผิ่งขาลายจ้ะ ดอกกำลังเป็นตาหักเลยปูติปิ เห็ดผึ้งขาลาย
Small but delicious, huh?
อย่าเซเกอร์ ฝรั่งว่ามันน้อยแต่มันก็แซ่บ สามดอกเนาะจ้ะ ดอกตุ้มๆนี่ล่ะมันแซ่บ นี่ดอกนึง อันนี้เริ่มเฒ่าแน่แล้ว เห็ดผึ้งขาลายสิมักเปียกๆเนาะจ้ะ มักซุ่มๆ สวย ดอกตุ้มๆน่ารัก
Oeh.
โอ้ยดอก
Sjoetka find?
งามแท้
Heeft Sjoetka gevonden deze?
โอ้ย โซมอยอ่ะ คุณเอาพี่น้อง โซมอย งามงามงาม บ่มีแป้วมีแมงเลยเนาะงามอีหลี นึกว่าสิบ่ได้เก็บโอ้ยได้เก็บอยู่ได้เก็บอยู่ ถึงสิหนาวก็ยังได้เก็บ โอ้ยสวย ใส่ใจในแค่มอง ใส่มองในทั้งฟ้า เข้าป่านั้นนะ เห็ดจะได้ไหม หน้าหนาวเริ่มเข้ามา แต่พี่นั้นนะยังหาเห็ดเช่นทุกวัน แต่วันนี้ไม่รู้จะได้เห็ดไหม แล้ว หอม สะอ่อน
Cannot eat yet, huh?
โอ้โห
Ooh.
เป็นตาฮักบ้านนี้เป็นหยังน้องมะลีอยู่ผู้เดียว บ่มีพี่น้อง มาเกิดนำบ่ น่ารักน่ารัก ตะมุตะมิฟุ้งฟิ้ง โอ้ยน่ารักขนาด สวยงาม
Zoeken.
น่ารักแต่ว่า มุ้งมิ้งกระดิ่งเลย สวยหรู เธอสวย ทุกนาทีที่ฉันสัมผัส งามอีหลีโอ้ย โอ้ยสวยงามโอ้ย
Zo mooi, hè?
โซมอยอ่ะอย่า
Zo maak.
สวยมากสวยมาก
Oké. <gasps> Oh, wow, wow, wow.
คุณดอกนี่พี่น้องจ๋า โอ้ยเข่ามาเนาะ บาด
Big one.
โอ้
Oh, so old.
เอาแล้ว เดซเอา
So
ออน
oh.
ปาดทุกคนจ๋าเบิ่งดอกนี้โอ้ขึ้นมาบานเพอเวอร์เพอเวอร์เพอเวอร์ ใส่บอนอห้าขายังแน่นอยู่เนาะจ้ะเอามาเบิ่งกัน ปา
Oh.
ใหญ่ค่ะ เอาแล้ว แล้วที่ตาเอาขา ขายังได้อยู่เนาะ ที่สิเอาขามันจ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ เอาตะขาก็ได้เนาะจ้ะ อู้
Still very big.
จ้าคุณอะ
Only leg.
ใหญ่เลย บ่มีครอบครัวเนาะ โอ้ย เห็ดหน้าหนาวมันบ่งาม มันทันได้เฒ่าแต่ดอกบานแล้ว บ่งามคือเห็ดหน้าแล้ง It's so moist.
ลมมากฮะ
It's so มากมื้อนี้ลมหลายนะจ๊ะเพราะว่ามันหนาว
ลม
ลม เบิ่งดอกนี่ จักสิเฒ่าบ่เฒ่าเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งบานแล้วเนาะจักสิเฒ่าบ่เฒ่า เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง โอ้ยเฒ่าแล้วเนาะ ถอนให้เกิดใหม่ คนจ๋าสิให้เบิ่งเห็ด โอ้ยอยู่ข้างทาง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่ง นี่จ้านี่จ้า ตั้งโอดโปดสองดอก งาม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  แตกอยู่ เดี๋ยวเขามาตัดขากัน วันนี้ลมแห้งอาจสิหนวกหูเสียงลมด้วยจ้ะเด้อ ดอก เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน นะ เดี๋ยวเขาตัดขากัน ลมแห้งๆเนาะ หนาวแล้ว เห็ดก็เริ่มหมดแล้ว ใบไม้ก็โลนหลายแล้วเนาะจ้ะ นี่ ใส่ตา แข็งอยู่เด้จ้ะขาแข็งอยู่ ใส่ตา แต่หลายเติบ คนจ๋า เห็นเห็ดบ่ เห็นแตาหัว นี่จ้ะคล้ายๆกับลูกอันนั้นเลย คล้ายๆกับลูกอันที่อยู่ข้างๆกันเนาะนี่ลูกอยู่ข้างๆกัน ดอกกำลังงาม บ่มีหมู่เนาะ เกิดอยู่ดอกเดียว งามจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ยังงามเนาะค่ะ ยังดีพอได้เก็บ ถึงสิหนาวแล้วตะกะ ยังพอได้เก็บอยู่เนาะจ้ะเนาะ คุณดอกงามอยู่ เบิ่งดอกนี่จ้ะ โอ้ย ตั้งอยู่โตดโปดผู้เดียว โอ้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 ยางงาม สภาพยังงามอยู่เนาะจ้ะ เบิ่งสิให้เบิ่งดอกนี่ทุกคน เท่าแล้วแหละ แต่ว่า อยากให้เบิ่งว่ามันงามเนาะเกิดอยู่ใต้มอดแหม พุ่นน่ะ โอ้ย ถอนออกไว้ก่อน อย่างงามเลยเกิดอยู่ใต้มอด เบิ่งจากทุกคน เบิ่งดอกเห็ดดอกนี่ อยู่ใกล้ๆกับใบไม้สีมันก็สีคล้ายๆใบไม้ นะ เฮามาลุ้นกันว่า เฒ่าบ่ เบิ่ง บ่เฒ่าดอกจ้า สีคือใบไม้เลย ปาดขายังใหญ่เนาะจ้ะ อุ้ย พุ่นน่ะ ขาบักใหญ่งามงาม อวบ เดี๋ยวเราตัดขา ยังแน่นๆอยู่เนาะจ้ะ เนี่ย โอ้ยงามคักดอกนี่ มันบ่ค่อยมีเห็ดให้เก็บแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวพี่สิเอาในตะกร้ามาตัด นี่ ที่เก็บมาบางหัน ที่บ่ได้ตัดขา เดี๋ยวเราสิตัดขาไปในน้ำกันเลย หนาวแล้วบ่มีเห็ดให้เก็บ แต่ว่าขาเพิ่นยังงามอยู่จ้ะ ถืกฝนหลายกะช้ำ ช้ำน้ำ เก็บมาตอนนั้นสามดอก บ่ได้ตัดขา งามๆจ้ะ เฮีย เฮีย อุ้ย ซอมอย อุ้ย ซอมอย โอ้ย ดอกนี่งามคักพี่น้อง โอ้ย ซอมอย แอนพิกซีดาโอกเอ็น นะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เสียงหมาฮ้อง หมาตื่น โอ้ย เดี๋ยวเขาตัดขา เกิดอยู่ในคลอง ขาซ้ำ สองดอก โอ้ โอ้ เดี๋ยว โอ้ย งามค่ะ ฟาด โฟกัสเฮีย โอ้ยแมงกิน ขาบ่งาม แมงกิน แมงกิน ตรงนี้สองดอกจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ตรงนี้ Deze een en daar ook een สองดอก ยังงาม ปักเยียจ้ะ โอ้ยขายังงามอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเอาดอกนี่ โอ้ย ขางามงาม โอ้ยงาม คนถือกล่องกะ <laughs> คนถือกล่องกะหน้าบูดหน้าบูด <laughs> หน้าบูดหลาย อันนี้เห็ดเพิงเลือดจ้ะ เห็ดเพิงเลือดนี่สิแซ่บที่สุดเลย อันนี้แซ่บที่สุด ในบรรดาเห็ด โอ้ยทุกคนเห็นเห็ดบ่จ้ะ
Oh.
<laughs> ปาด พวกเนี้ยคือใบใหม่ค่ะพวกเนี้ย โอ้ย คือใบใหม่ค่ะ ดอกงามค่ะยังแน่น ปาด อุ้ยส้มมอย
Oh, hele mooie grote.
ยังแน่นเลย ซูมเนี่ยบาย เนี่ย ตัดขาให้เบิ่งใกล้ๆเนาะจ้ะปาดแน่นแน่นแน่น
Oh, de mooiste van vandaag, hè?
สงสัยสีดอกสุดท้ายแล้วเนาะค่ะได้จากลากันไปดอกนี้เนาะจ้ะเนาะดอกนี้เนี่ยฝนลิ้นแล้ว โอ้ยงามค่ะ
Sjoetka, kom! Sjoetka, kom! Sjoetka, kom kijken!
เยอะ โอ้โห
Don't hear nothing.
โอ้ย ทุกคนอยากให้เบิ่ง สองดอกนี่สามดอก เบิ่งจ้าฝนก็ตก ย่างกลับบ้านแล้ว แต่พอดี ย่างแน่นเลยจ้าสามดอกเนาะ ครอบครัวหนึ่ง อุ้ยแน่นแน่น ปุ่นน่ะ อันนี้ดอกหนึ่ง ดอกโอ้ เดี๋ยวจกเอาหากก่อน เอาหากออกมาถิ่ม นี่จ้ะ สามดอกน่ารักน่ารัก ฝนตกใส่ เบิ่งดอกนี่จ้ะ ว่าสิกลับแล้วก็ยังพอโอ้ย ทั้งเปียกฝน แต่ดอกงาม อดบ่ได้สิถ่าย นะ ดอกงามค่ะ มีดอกหนึ่งจ้ะทุกคน โอ้ยแม่งกินแล้ว ฝนตก สิได้พ่อซ้ำนี่ละจ้ะ เปียก ฝนตกฝนตก แห้งเปียกแห้งพ่อ คนถ่ายกล้องกันหนาบูดหนาบูด จักตกลงมาอย่าง นี่จ้าผลงานวันนี้เปียกปอนฝน สิฟ้าวกลับแล้วเนาะค่ะ หายามใดกับหมานคือเก่า โอเคนะคะเนาะ เพราะว่าหนาหนาวแล้วได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วเนาะจ้ะ เปียกฝนฝนแห้งเดี๋ยวสิกลับแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณจ้ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายโอเค
Hoi hoi, doei doei, bye bye,
เปียกฝน
ciao ciao.